สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดุลคนอุดร Channel ครับคลิปนี้ครับพี่น้องบ่าวดุลสิพาพี่พาน้องไปเบิงบรรยากาศอวยพรวันเกิดพ่อกานต์ชัยล่วงหน้ามื้อวานนี้ครับมื้อนี้เป็นวันเกิดพ่อกานต์ชัยครับมื้อวานนี้ลูกสาวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกับแม่หน่อยพ่อเอกและกะทีมพ่อฮักแม่ฮักครับเดินทางไปบ้านพ่อกานต์ชัยพี่น้องถือว่าเป็นของขวัญชิ้นพิเศษแล้วยังบ่พอครับพี่น้องมีเซอร์ไพรส์พร้อมครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งแม่หน่อยเซอร์ไพรส์พ่อกานต์ชัยตาฮักตาแพงบ่าวดุลก็เลยขออนุญาตเอามาหยิบยกเว้าจาพูดคุยกับพ่อแม่เนาะเอาความม่วนความสนุกมาฝากครับเริ่มตั้งแต่อีหลาน้อยมาฮอดมาถึงบ่แล้วครับพี่น้องเป็นวินาทีที่ตื่นเต้นที่สุดเลยเนาะใน รอบนะครับหลายๆรอบ 2-3 ปีที่พ่อกานต์ชัยได้ฮู้จักกับลูกสาวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับความใฝ่ฝันหนึ่งเพิ่นก็อยากให้ลูกสาวไปบ้านเพิ่นพี่น้องครับหลังจากที่พ่อกานต์ชัยเฮ็ดบ้านเรียบร้อยแล้วก็มีช่วงของการฉลองขึ้นบ้านใหม่อีหลาก็บ่ได้ไปเพราะว่าติดงานเนาะพี่น้องเนาะนะครับแล้วก็ถือโอกาสนี้แหละครับช่วงปิดฤดูกาลวันเกิดพี่น้องอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับเดินทางไปบ้านพ่อกานต์ชัยเพื่อร่วมงานอวยพรวันเกิดครับ FC แฟนคลับเห็นแล้วก็เข้าไปชื่นชมดีใจกับพ่อลูกครับที่ความหักความแพงของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะนะครับขนาด FC พ่อแม่ที่เบิ่งอยู่ออนไลน์ ติดตามทางโซเชียลก็ยังฮักอีหลาน้อยขนาดนี้พี่น้องครับยังฮักยังหอม อีหลาน้อยลูกสาวอุ๋งอิ๋งยังขนาดนี้ครับ พ่อกานต์ชัยเพิ่นอยู่นำตลอดเวลาเนาะในการเดินสาย โชว์ในจังหวัดต่างๆครับพ่อเอกแม่หน่อยจังซี่ครับพ่อนนท์จังซี่แม่บีจังซี่ครับเพิ่นอยู่นำตลอดเวลาครับความฮัก ความผูกพันแน่นอนครับมันก็ต้องมีมากหลายขึ้นเรียกได้ว่าเป็นคำว่าใส่คำว่าครอบครัวกะ บ่แปลกครับพี่น้องเนาะนะครับ ในการอวยพรวันเกิดมื้อวานนี้ครับช่วง แลงๆก่อนงานครับพี่น้องมีขบวนแห่ เรียกว่าเป็นขบวนแห่ ตามคำขอของลูกสาวประการชัยจัดให้นะครับขบวนแห่ กองยาวนะครับที่มาที่ไปบ่าวดุลกระบอกในคลิปก่อนแล้วเนาะอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งบอกพ่อว่า มีขบวนกองยาวบ่พอว่าซั่นลาอยากฟ้อนว่าซั่น พอการชัยก็จัดให้ลูกสาวเลยครับพี่น้องและก็มีรถแห่อิเล็กโทรนครับเป็นรถแห่หน่อยเนาะพี่น้องเนาะมาฉลองความม่วนความสนุกครับก็มีทีมงานศิลปินพี่ป๋อมแปมพระเอกฮอตดี้ มีหลายๆคนนะครับที่เป็นไปร่วมงานในเทื่อนี้ครับโดยเฉพาะพี่ป๋อมแปมนะครับ กับพี่เบียร์ก็คือลูกสาวพ่อกานต์ชัยอีก2คนครับขึ้นฮ้านขึ้นเวทีนำกันเมื่อวานนี้ พีคสุดก็คือเซอร์ไพรส์ของอีหลาน้อยครับ พ่อกานต์ชัย วันเกิดทั้งที่เนาะ เห็นบอกว่าโทรมาถามแต่แหวนว่าซั่นถามแต่แหวนแต่แหวนอยู่หั่นว่าซั่น บัดสิได้มันได้มันสอยครับพี่น้องอีหลาน้อยนะครับเซอร์ไพรส์ทองเส้นใหญ่เลยพ่อกานต์ชัย FC แฟนคลับชื่นชมครับในความรู้จักบุญคุณเนาะพ่อกานต์ชัยก็ค่อยสนับสนุนลูกสาวอยู่ตลอดเวลาพี่น้องครับ แล้วก็พ่อกานต์ชัยเองนะครับกะ ชอบที่จะถ่ายคลิปลูกสาวให้พ่อ FC ครับเพราะว่าแม่ FC ก็มักเบิ่งคือกันครับถ้าลูกสาวปรากฏในช่องพ่อกานต์ชัยก็ถือว่านะครับเป็นสิ่งที่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งตอบบุญแทนคุณพ่อกานต์ชัยในโอกาสวันเกิดพี่น้องครับปีนี้พ่อกานต์ชัยจัดงานวันเกิดยิ่งใหญ่นะครับอยู่บ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอีหลาน้อยก็เดินทางจากศรีสะเกษเลยครับมุ่งตรงไปที่บ้านพ่อกานต์ชัยเพื่อเฉลิมฉลองนะครับงานวันเกิด Happy Birthday ครับ และการที่สำคัญนะครับซีนของการเรียกน้ำตาพ่อกานต์ชัยบอกว่านะครับน้ำตาไหลเลยพี่น้องนะครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับเซอร์ไพรส์พ่อกานต์ชัยเป็นสร้อยทองนะครับในวันเกิดปีนี้ขอให้พ่อกานต์ชัยสุขภาพแข็งแรงเนาะร่วมอวยพรวันเกิดนำกันพี่น้องครับแต่นะครับบ่ได้เซอร์ไพรส์แค่นั้นครับความสุขของพ่อกานต์ชัยของขวัญชิ้นแรกคือลูกสาวไปบ้าน ของขวัญชิ้นที่2คือเซอร์ไพรส์โดยการซื้อทองให้พ่อกานต์ชัยอีหลาน้อยเนาะเป็นของขวัญวันเกิด ของขวัญชิ้นที่3พ่อกานต์ชัยขอเองเลยครับพี่น้องครับขอให้อีหลาน้อยร้องเพลงนี้ให้ฟังเนี่ยว่าซั่นเพิ่นก็ว่าเคยฟังแล้วตั้งแต่อีหลาเช็คเสียง check sound นะครับเวลาลูกสาวขึ้นเช็คเสียง check sound นี่ได้ฟังเพลงนี้อยู่เป็นประจำนะครับ แต่อยากฟังในมื้อวันเกิดของเพิ่นว่าซั่นเพลงหยังล่ะว่าซั่น เพลงหอบฝันมาหลังฮ้านพี่น้องครับหลังจากนั้นครับดนตรีขึ้นอีหลาน้อยก็ร้องหอบฝันมาหลังฮ้านครับซึ่งบ่ได้ยินโดนแล้วนะครับเป็นเพลงแจ้งเกิดของลูกสาวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็ว่าได้ที่พ่อโจเพิ่นแต่งให้เนาะเป็นการเล่าเรื่องราวบรรยากาศนะครับของการมาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงของลูกสาวตั้งแต่กกแต่เข่านะครับตั้งแต่เริ่มต้นจนมาฮอดซุมื้อนี้ก็คือเป็นการหอบฝันมาหลังฮ้านพี่น้องครับเป็นเพลงที่พ่อกานต์ชัยเพิ่นมักให้ลูกสาวร้องครับและงานวันเกิดปีนี้ครับพ่อกานต์ชัยก็ขอสิ่งนี้กับลูกสาวก็คือให้ลูกสาวนะครับได้ร้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านนะครับซึ่งเป็นของขวัญวันเกิดอีกชิ้นหนึ่งครับเรียกได้ว่าปีนี้ครับเติมเต็มความสุขให้กับพ่อกานต์ชัยครับพี่น้องครับที่ คอยสนับสนุนลูกสาวและก็ FC แฟนคลับพลังเงียบนะครับก็คอยสนับสนุนอยู่ตลอดเวลานะครับถือว่าเป็นรอยยิ้มแห่งความภาคภูมิใจเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละคือความฮักความแพงนะครับ FC แฟนคลับก็ติดตามนะครับดังไปกับลูกสาวเลยพ่อกานต์ชัยก็ได้เนาะพี่น้องนะครับในช่องพ่อกานต์ชัยลำเพลิน Official ผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับบ่ลดลงและก็ที่สำคัญคือเวลาไลฟ์สดนี่ครับบ่ต่ำกว่า 5,000 6,000 หรือว่าถ้ามีเฟรมใดที่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเข้าพร้อมนี่ก็จะหลักหมื่นพุ่นละเนาะแม่นบ่ครับนี่คือการันตีนะครับความฮักความแพงของ FC พลังเงียบครับที่คอยติดตามนะครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งและก็พ่อกานต์ชัยใน การติดตามทางช่องโซเชียลครับเฮาบ่มีเวลาที่จะไปตามคนเพิ่นตลอดเวลาแม่นบ่ครับพี่น้องเฮาก็ต้องเบิ่งทางโซเชียลครับจังเรื่องราวที่บ่าวดุลเอามาเว้านะครับเอามาคุยในนี่ข่าวที่เอามาบอกพี่บอกน้องก็อัปเดตอยู่ซุมื้อนี่ก็คือเรื่องราวจากลำเพลิน Official ครับที่เพิ่นลงข่าวลงกิจกรรมมาบ่าวดุลก็หยิบมาเว้ามุมใดตาฮักตาฮักครับ ช่องบ่าวดุลนะครับขอเสริมจักหน่อยก็คือบ่เป็นช่องที่เว้าตามกระแส นะครับบ่ได้เอาความเป็นกระแสมาเว้าเอาความตาฮักของอีหลาน้อยมาอัปเดตเว้านัวหัวม่วนกันคือจังคนนั่งคุยกันนี่แหมพี่น้องนั่งคุยกันเห็นเรื่องเดียวกันนี่แหละแต่ว่ามาเว้าสู่กันฟังซั่นดอกนะครับนี่ก็เป็นอีกคลิปนึงครับที่บ่าวดุลเอาขึ้นมาก็คืองานวันเกิดพ่อกานต์ชัยอีหลาน้อยจริงๆแล้วเพิ่นเกิดมื้อนี้ครับ25สิงหาคมแต่ว่าลูกสาวไปมื้อวานนี้ครับแต่ว่าม่วนขนาดครับพี่น้องเห็นแล้วม่วนอยากฟ้อนใส่เลยทั้งกองยาวนะครับ ทั้งขบวนกองยาวแล้วก็ทั้ง เทิงรถแห่นะพี่น้องเนาะรถแห่อิเล็กโทนบ่แม่นดนตรีสดครับพี่น้องเพิ่นก็ขึ้นมาโชว์นะครับมาร้องมารำในมือที่อีหลาน้อยลูกสาวนะครับหลังจากนั้นอีหลาน้อยก็เดินทางกลับพี่น้องครับรีบเดินทางกลับ บ่ได้อยู่ต่อถึงมื้อนี้เนาะเพิ่นกลับบ้านหนองคูนะครับพ่อกานต์ชัยก็ทำบุญต่อนะครับกระมวลกันต่อกับศิลปินเราศิลปินลูกๆที่ไปร่วมอวยพรวันเกิดและที่สำคัญคือนะครับญาติพี่น้องนะครับที่อยู่บ้านพ่อกานต์ชัยเพิ่นก็ได้เห็นตัวอีหลาน้อยเป็นๆเพิ่นก็ดีใจได้ครับหลายคนก็มาขอถ่ายรูปนะครับเพราะว่าหลายคนก็เป็น FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับที่เพิ่นติดตามผ่านช่องทางพ่อกานต์ชัยพี่น้องนี่ล่ะคือความฮักความแพงครับความฮักความแพงของลูกสาวเซอร์ไพรส์พ่อกานต์ชัยแทบน้ำตาไหลพี่น้องครับพ่อกานต์ชัยแทบน้ำตาไหลเลยได้ปลื้มใจดีใจที่ลูกสาวไปเฮือนไปบ้านมีของขวัญให้และก็ร้องเพลงให้ฟังก็คือหอบฝันมาหลังฮ้านครับนี่ล่ะคือเติมเต็มความสุขให้กับพ่อกานต์ชัยเนาะท้ายที่สุดนี้ครับท้ายคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะมื้อนี้อวยพรวันเกิดพ่อกานต์ชัยนำกันเฮานะครับขอให้พ่อกานต์ชัยสุขภาพแข็งแรงนะครับเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่ FC ได้เบิ่งนะครับ จังซี่เรื่อยๆนะครับถึงแม้สิอยู่วง2ก็ติดตามคือเก่าครับปีฤดูกาลหน้าพ่อกานต์ชัยเพิ่นใหญ่ไปเป็นผู้จัดการวง2ครับพี่น้องเนาะก็ให้สุขภาพแข็งแรงปังปังปังเฮงเฮงเฮงครับสวัสดีครับ